แฟนคลับเนี่ยอยากถามอะไรน้องนุ๊กน้องปายเต็มเลยใช่ไหมฮะป๋าวันนี้ป๋ามีคำถาม
ครับ
ป๋าถาม
เยอะเลย
เขาบอกว่าคุณปุ้มปุ้ยนะครับเขาถามมาว่าปีใหม่ที่ผ่านมาน้องนุ๊กน้องปายบอกให้กำลังใจกันอย่างไรบ้างคะ จากน้องคุณปุ้มปุ้ย
จากพี่ปุ้มปุ้ย
ฮะ
ครับ
อ่ะปีใหม่ที่ผ่านมาคุณให้กำลังใจผมยังไงอ่ะ
ก็ให้กำลังใจในทุกเรื่องราวที่เจอครับปี ที่แล้วถือเป็นการเปลี่ยนแปลงของพวกเราทั้งสองคนเลย
ใช่ครับ
ก็เป็นการ
อืม
ก็เราผ่านมาด้วยกันแล้วครับ เป็นห่วงแค่เรื่องเดียวเรื่องของปีใหม่ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพของพวกเราเฉยๆครับ
ครับ
อืม
ก็ให้กำลังใจ
ครับ ก็ส่วนตัวนุกเองนุกก็จริงๆแล้วพวกเราทั้งสองคนจะรู้กันดีว่าพวกเราให้กำลังใจกันมาโดยตลอดอยู่แล้ว
อืมอืม
ก็ปีใหม่ที่ผ่านมาพวกเราก็ มันก็ให้กำลังใจกันเหมือนเดิมครับแต่ว่ายิ่งมากกว่าเดิมมากทวีคูณขึ้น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 มากกว่าเดิมด้วย
อืม น้องนุ๊กเป็นห่วงอะไรในตัวน้องปายในปีเนี่ยในปีใหม่เนี่ยมีอะไรอยากจะบอกเขาไหมว่าเป็นห่วงอะไรเขาบ้าง
หลายๆอย่าง ปีใหม่นี้ก็
เรื่องอะไรบ้าง
เหมือนกันกับปายครับเรื่องสุขภาพเพราะว่าพวกเราต่างคนต่างทำงาน
อืม
ก็เรื่องสุขภาพนี่แหละครับเป็นใหญ่มากๆเลย
อืม
ครับ
น้องปายล่ะบีเป็นห่วงอะไรน้องนุ๊กเขาไหมอยากให้สมมติว่าอยากเป็นห่วงเรื่องอยากให้เขาแก้ไขพักผ่อนเยอะๆหรือว่าต้องกินเยอะๆอะไรเป็นห่วงเรื่องอะไรพิเศษไหม
ก็บอ กพี่ซีไปถ้าเป็นห่วงว่า
ทำไมไม่เรียกพี่บี
อะไร
ก็คุณก็บอก คุณก็บอกพี่บีไปสิ
เอ้าพี่ซี
พี่บี
ว่า
พี่ซี
เขาชื่อซี
เดี๋ยวดูเดี๋ยวบีเดี๋ยวโอ๊ย
คุณก็บอกพี่ซีไปเถอะว่า
เออ
ที่คุณสิ่งที่คุณเป็นห่วงผมอย่างนึงอ่ะเพราะว่ากลัวผมเจ้าชู้ก็บอกพี่เข้าไป
เป็นห่วงอะไรในตัวน้องนุ๊ก
ไม่ใช่
โอ้โห
ก็เรื่องการอาบน้ำแต่งตัวเนี่ยครับต้าวสล็อตครับเป็นคนช้าครับ
ทำไมอ่ะ
คนอื่นรอหมดครับ วันนั้นผมกับออฟสเตฟัสนั่งรอนุกธนดลแต่งตัวประมาณ30
นุก
นาทีครับ
นุกก็เหรอ
แต่งตัว 30 นาทีเหรอ
นุกก็เหรอทำไมนุกผู้ชายน่าจะเร็วกว่าเปล่าทำไม
ครับ นุกเป็นคนที่ สะอาดครับพี่ต้องล้างทุกซอกทุกมุมให้มันหมดจด
ซ อกไหนที่คุณล้างมากที่สุดครับ คุณบอกว่าคุณล้างทุกซอกดูผมอยากรู้ว่าซอกไหนของคุณครับที่คุณล้างมากที่สุด
มัน ตอบได้ไหมพี่ในนี้
ก็แล้วแต่นุกอะแล้วแต่นุกอะแฟนคลับก็ดูอยู่อะ
ไม่
แล้วแต่นุกอะ